สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับดลยาแสงทองแฟนเพจอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สิพาไปชมด้านหลังนะครับ ต้นทองอุไรครับพี่น้อง งามงามพี่น้อง เบิ่งแหน่สะออน ออกดอกเต็มต้นเลยครับ เพิ่นถืกฝนครับ เพิ่นถืกฝน เพิ่นออกดอกเต็มต้น เบิ่งแหน่ สะออนหลายพี่น้อง มาเบิ่งตอนแดดๆ นี่แหละครับ มาเบิ่งได้เลย นี่ครับพี่น้อง ต้นทองอุไร งามนะครับ ปลูกง่าย ใหญ่ไว เป็นร่มเงาได้ด้วย เป็นไม้ประดับได้ด้วยครับพี่น้อง อุ้ย สวยงามครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ พาไปดูใกล้ๆ ปลูกหน้าบ้านริมถนนนี่คือสวยมากๆ เลย อันนี้อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ บ้านหลังใกล้ๆ กัน เพื่อนบ้านกันก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย ดอกสวยงามเหลืองอร่ามเป็นช่อ เบิ่งแหน่ มีผึ้งมาตอมด้วย เออ อย่ามาตอดข่อยเด้อ โอ้ ผึ้ง ผึ้งเต็มเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ มาตอมเกสร นี่สวยงามจริงๆ นะครับ อุ้ย สะออนผึ้ง สะออนผึ้งพี่น้อง สวยงามอีหลีครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็น ได้เบิ่งความงามนำกันครับ ชมดอกไม้สวยๆ ดอกทองอุไร สีเหลืองอร่าม ทองสมชื่อเพิ่นเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่ สวยงาม ช่วงนี้ก็หลายๆ หมู่บ้านก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ ลางหมู่บ้านก็เป็นโครงการของหมู่บ้านเลยว่าให้ปลูกต้นทองอุไรหน้าบ้านเนาะ จั่งบ้านลิ้นฟ้านี่ก็ปลูกเด้ ปลูกเกือบซุบ้านพี่น้อง แต่ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลนำ ขึ้นอยู่กับว่าดิน ขึ้นอยู่กับว่าน้ำนำ ช่วงนี้มันถืกฝน มันก็สิ อู้ย ออกดอกบักอย่างงามเลยพุ้นน่ะ พี่น้อง สวยงามมากๆ เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังดลยาแสงทองแฟนเพจนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆ ท่าน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ